สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวนะฮะวันนี้ครับผมเชฟปูมีเมนูอาหารจานเดียวนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านก็ได้หรือว่าจะทำขายก็ได้นะฮะเมนูนี้รับประกันความอร่อยมีชื่อเรียกง่ายๆสั้นๆว่าข้าวไก่อบซอสครับ เมื่อคุณผู้ชมรู้ชื่อแล้วเราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันฮะสักครู่ครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูข้าวไก่อบซอสในวันนี้นะครับเริ่มต้นที่อกไก่ครับคุณผู้ชมสามารถจะใช้สะโพกก็ได้หรือน่องไก่ก็ได้นะฮะ ต่อมา ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำมันหอย หอมใหญ่ กระเทียม พริกไทยป่น น้ำตาลทราย และใบกระวานครับ ดูวัตถุดิบครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการทำ ข้าวไก่อบข้าวเนี่ยไม่ต้องหุงให้ดูแล้วตีต่างว่าข้าวนี่หุงเสร็จแล้วนะฮะมาดูในส่วนของไก่ตอนแรกเนี่ยผมตั้งกระทะให้ร้อน ผมเติมน้ำมันลงไปฮะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยฮะ เพื่อทำการย่างมัน ย่างมันยังไงล่ะ ผมจะย่างไก่นะครับ ในส่วนของหนังก่อน แล้วก็ กลับมาย่างในส่วนของเนื้อเหตุผลที่ต้องย่างเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยต้องการให้สีมันเหลืองสวยน่ารับประทาน2คือต้องการเวลาที่เราอบเนี่ยต้องการให้ซอสเนี่ยซึมเข้าไปในไก่แต่ไม่ต้องการให้ไก่เนี่ยมันแตกยุ่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้อง ย่างมันนะฮะเพื่อที่จะให้มันเนี่ย ตึงตัวซะก่อนหรือ ถ้าคุณผู้ชมเก่งในเรื่องของการทำอาหารจะคุ้นชินกับคำว่าเซียนั่นเหมือนกันนะฮะ นี่ใส่ลงไป เสียงกระทะต้องอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยถ้าใส่ลงไปแบะเงียบๆเนี่ยไม่ได้สีไม่ขึ้นนะฮะ สองชิ้นสองชิ้น รอสิครับย่างจนได้ที่แล้วค่อยกลับมาดูว่าสีมันจะเป็นยังไงสักครู่ ตอนนี้ฮะย่างไก่ทั้งสองด้านนะครับสีทองเหลืองอร่ามสวยงามไปประกวดนางงามได้แล้ว ผมแยกไก่ออกพักไว้ก่อน วิธีนี้ทำง่ายๆแบบไม่ต้องมีเตาอบนะฮะมันจะมีเศษไก่อยู่ในกระทะนิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมัน เติมหอมใหญ่ลงไป น้ำมันเนี่ยมันจะมีเยอะขึ้นเหตุผลเพราะว่าน้ำมันในหนังไก่เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมันก็จะออกมาเยอะขึ้นนะฮะ ตอนนี้ใส่หอมใหญ่ลงไปใส่กระเทียมลงไป ผัดครับ ให้หอม หลังจากนั้น ผมใส่น้ำมันหอยลงไปฮะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ใบกระวานเก็บไว้ก่อนไม่ต้องใส่ ผัดให้มันเข้ากันอีกหนึ่งรอบ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าวิธีการนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถจะทำไก่ได้มากกว่า2ชิ้นนะครับในน้ำตัวเดียวกันยิ่งทำเยอะๆซอสยิ่งมีความเข้มข้นนะฮะเพราะว่ามันจะมีน้ำที่ได้จากเลือดของไก่แล้วก็จากตัวเนื้อไก่เองนะครับจะทำให้มีความเข้มข้นสูงขั้นตอนนี้เนี่ยเราผัดไปก่อน หลังจากนั้นเราเติมน้ำ นะครับแค่กะว่าพอท่วมเนื้อไก่นะฮะ และก็นำไก่ ใส่กลับลงไป รึบ นี่นะฮะ ใบกระวานหยอดลงไปเติมน้ำเนี่ยเติมให้พอท่วมไก่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะเปิดไฟ อ่อนๆอ่อนถึงกลางนะฮะแล้วก็ปิดฝาอบมันเอาไว้นะครับพอมันสุกได้ที่เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าหน้าตาเป็นไงสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณ 20 กว่านาทีจะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเปิดออกมาดูว่าหน้าตาเป็นไง โอ้ สุกแล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะซอสน่าจะซึมเข้าไปแล้วพอสมควรนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ข้าวไก่อบนะฮะเสิร์ฟกับข้าวก็ได้หรือจะทำไก่ลักษณะนี้นะฮะเสิร์ฟคู่กับสลัดก็ได้ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารจานเดียวนะครับที่คุณผู้ชมสามารถจะทำง่ายๆได้ที่บ้านหรือจะทำขายก็ สามารถจะทำกำไรได้เอาแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมอยากรู้สูตรใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้สูตรเนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ